อ่าสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะครับ เรื่องในหัวข้อเรื่องฟังก์ชันขั้นบันไดอ่านี่เป็นเรื่องใหม่เนาะฟังก์ชันขั้นบันไดอ่าเราลองเราลองจินตนาการซิฟังก์ชันขั้นบันไดจะเป็นยังไงเอ่ยอ่าฟังก์ชันขั้นบันไดจะเป็นยังไงเอ่ยจะเป็นรูปขั้นบันไดหรือเปล่าอ่าเราลองคิดก่อนเนาะฟังก์ชันขั้นบันไดจะเป็นยังไงเอ่ยอ่าฟังก์ชันขั้นบันไดเนาะเป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นสับเซตของของจำนวนจริง และโดเมนถูกแบ่งออกเป็นช่วงย่อยมากกว่า หนึ่ง ช่วงเนาะมากกว่า หนึ่ง ช่วงอ่าในครูไฮไลท์ไว้เลย ต้องมากกว่า หนึ่ง ช่วง โดยค่าของฟังก์ชันในแต่ละช่วงย่อยเป็นค่าคงตัว เราจะเรียกว่า เราจะเรียกว่า ฟังก์ชันขั้นบันไดอ่าเราจะเรียกว่าฟังก์ชันขั้นบันได กราฟของฟังก์ชันขั้นบันได จะมีลักษณะคล้ายบันไดอ่าจะมีลักษณะคล้ายบันไดเอาใหม่เนาะฟังก์ชันนี้จะมีโดเมนเป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริง และโดเมนถูกแบ่งออกเป็นช่วงย่อยต้องมากกว่า หนึ่ง ช่วง โดยค่าของฟังก์ชันในแต่ละช่วงย่อยจะเป็นค่าคงตัวเนาะอ่าเราฟังนิยามมันเราอาจจะงงเนาะเราเราอาจจะยังไม่เข้าใจ เราไปดูตัวอย่างฟังก์ชันนี้ในที่เราเจอในชีวิตประจำวันดีกว่าอ่าครูจะยกตัวอย่างสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่เราพบฟังก์ชันขั้นบันไดเนาะจะมีการหาอัตราค่าบริการรถประจำทางเนาะอัตราค่าบริการรถประจำทาง สอง การหาอัตราค่าจอดรถอ่าอัตราค่าจอดรถ และการหาอัตราค่าจ้างแรงงานเนาะแล้วก็ยังมีอัตราค่าบริการไปรษณีย์ประเภทต่างๆ เช่น จดหมาย พัสดุไปรษณีย์ พัสดุไปรษณีย์ โดยการหาคำตอบของโจทย์ในลักษณะนี้ เราจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของฟังก์ชันขั้นบันไดเนาะ เราจะต้องนำความรู้เรื่องของฟังก์ชันขั้นบันได มาหาคำตอบของโจทย์จากที่ครูยกตัวอย่าง เราอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ เรามาดูตัวอย่างที่เห็นที่เราจะเห็นภาพกันได้เลยอ่าอันแรกเป็นอะไรครับนี่ อันแรกเป็นอะไร อันแรกเป็นอัตราค่าบริการ อันนี้เป็นค่าจอดรถเนาะของสนามบินสุวรรณภูมิอ่าเรามาดูกัน ถ้าเราจอดรถหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราจอดรถระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง ถ้าเป็นรถยนต์เนาะ เราจะต้องจ่ายเงิน ยี่สิบห้า บาท อ่า ถ้าเป็นจักรยานยนต์ เราต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ เราต้องจ่าย สิบ บาท อ่า ถ้าเราจอด สอง ชั่วโมง เราถ้าเป็นรถยนต์ เราจะต้องจ่าย ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นจักรยานยนต์ เราต้องจ่าย ยี่สิบ บาท อ่า ถ้าเราจอดระยะเวลาเป็น สาม ชั่วโมงล่ะ สาม ชั่วโมง รถยนต์เราต้องจ่าย แปดสิบ บาท รถจักรยานยนต์เราต้องจ่าย สามสิบ บาท อ่า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าตรงนี้มันจะเป็นยังไง มันจะ มันจะเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้น เป็นลำดับ ลำดับ ลำดับเลย อ่า ถ้าเราจอด สี่ ชั่วโมงล่ะ สี่ ชั่วโมง ถ้าเป็นรถยนต์ เราจะต้องจ่าย หนึ่งร้อยสิบ บาท ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ เราจะต้องจ่าย สี่สิบ บาทเนาะ มันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่า นี่เป็นตัวอย่างแรก อ่า ตัวอย่างที่สอง เป็นอัตราค่าโดยสารรถเมล์ขสมกเนาะ อ่า เราจะเอาระยะทางมาเทียบกับราคาเดิมก่อนเนาะ ระยะทางถ้า ศูนย์ ถึง สี่ กิโลเมตร ราคาเดิม ศูนย์ ถึง สี่ กิโลเมตร เราจะต้องจ่าย สิบเอ็ด บาท อ่า ถ้าเป็นระยะทาง สี่ ถึง แปด กิโลเมตร ถ้าเป็นราคาเดิม เราจะต้องจ่าย สิบสาม บาท อ่า ถ้าเป็น สิบสอง อ่า สิบแปด ถึง สิบสอง กิโลเมตร เราจะต้องจ่าย สิบห้า บาท ถ้าเป็นระยะทาง สิบสอง ถึง สิบหก กิโลเมตร เราจะต้องจ่าย สิบเจ็ด บาทเนาะ อ่า จากตรงนี้เนาะ จากตรงนี้ นักเรียน นักเรียนเห็นอะไร มันจะเห็นว่ามันจะเพิ่มขึ้นเนาะ มันจะเพิ่มขึ้น อ่า มาดูตัวอย่างต่อไปกัน อ่า อันนี้เป็นอัตราค่าบริการของไปรษณีย์ไทยเนาะ อ่า ถ้าน้ำหนักของพัสดุไม่เกิน น้ำหนักของพัสดุไม่เกิน ยี่สิบ กรัมเนาะ ไม่เกิน ยี่สิบ กรัม ตรงนี้ไม่เกิน ยี่สิบ กรัม เราจะต้องจ่ายเงิน สามสิบสอง บาท อ่า ถ้าไม่เกิน ถ้าตั้งแต่ ยี่สิบ กรัมถึง หนึ่งร้อย กรัม เราจะต้องจ่ายเงิน สามสิบเจ็ด บาท อ่า ถ้าไม่เกิน ถ้าตั้งแต่เนาะ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ กรัม เราจะต้องจ่ายเงิน สี่สิบสอง บาทเนาะ อ่า ถ้าตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย กรัม เราจะต้องจ่ายเงิน ห้าสิบสอง บาท อ่า จะเห็นว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่า มาดูตัวอย่างต่อไป เป็นอัตราค่า ค่าจัดส่งพัสดุ เคอรี่ อ่า เรามาดูกัน อันนี้จะเป็นน้ำหนัก น้ำหนัก ถ้าน้ำหนักครึ่งกิโล ถ้าในกรุงเทพเนาะ เราจะต้องจ่าย สามสิบ บาท ถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง กิโลกรัม เราจะต้องจ่าย สามสิบห้า บาท อ่า ถ้า ถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น สอง กิโลกรัม เราจะต้องจ่าย สี่สิบ บาท อ่า ถ้าน้ำหนักไม่เกิน สาม กิโลกรัม เราจะต้องจ่าย เจ็ดสิบ บาทเนาะ อ่า จะเห็นว่าอันนี้เป็นยังไง มันจะ มันจะเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมเลย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย อ่า ครูมี ครูมีคำถาม นักเรียนคิดว่าฟังก์ชันขั้นบันไดมีลักษณะกราฟเป็นอย่างไรครับ อ่า มีลักษณะกราฟเป็นอย่างไร ครูบอกไว้ตรงตอนต้นชั่วโมงแล้ว จะมีลักษณะกราฟเป็นยังไง อ่า จะมีลักษณะกราฟเป็นลักษณะคล้ายคล้ายชื่อมันเลย คล้ายขั้นบันได เป็นฟังก์ชัน ที่มีโดเมนเป็นสับเซตของจำนวนจริง และมีค่าของฟังก์ชันเป็นค่าคงตัวเป็นช่วงๆเนาะ ต้องมากกว่าสองช่วงด้วย อย่าลืมนะ ต้องมากกว่าสองช่วง อ่าเรามาดูความหมายมันกันเลย ฟังก์ชันขั้นบันไดคือ เป็นฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นสับเซตของจำนวนจริง และมีค่าของฟังก์ชัน เป็นค่าคงตัวเป็นช่วงๆ มากกว่า สอง ช่วง ซึ่งกราฟของฟังก์ชันนี้ จะมีลักษณะคล้าย คล้ายอะไร คล้ายขั้นบันไดนั่นเอง อ่า จะมีลักษณะคล้ายขั้นบันไดเนาะ อ่า เรามาดูตัวอย่างเป็นตัวอย่างกันเลยเนาะ อ่า ลักษณะกราฟนี้เป็นยังไงครับ ลักษณะกราฟนี้เป็นคล้ายๆ อ่า จะมีลักษณะกราฟคล้ายขั้นบันไดเลย อ่า แกน y แทนอะไรเนี่ย แกน y เป็นเกรดเนาะ แกน x แกน x เป็นคะแนน อ่า เราจะมาดูวิธีเขียนฟังก์ชันกัน ฟังก์ชัน f x อ่า มาดูฟังก์ชันแรกเนาะ f ก่อน f อ่า จะเขียนยังไง ให้นักเรียนมาดูเส้นตรงนี้เนาะ เส้นตรงนี้ มันเริ่มที่ศูนย์เนาะ ศูนย์ แต่ว่าศูนย์มันเป็นโปร่งหรือทึบตรงนี้ เป็นทึบเนาะ ถ้าเป็นทึบเราจะต้องใส่นอศูนย์ ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับด้วย x แล้ว x จะต้องน้อยกว่าเท่าไหร่ตรงนี้ ห้าสิบ เนาะ ตรงนี้เป็นวงกลมโปร่งเราก็ใส่แค่น้อยกว่าเนาะ อ่า ต่อไป ต่อไปเป็น d ต่อไป d d เขียนฟังก์ชันยังไงเอ่ย d อ่า เริ่มที่ตรงนี้เนาะ d นักเรียนจะเห็นเส้น d เส้น d เป็นลักษณะยังไง อันแรกเป็น อันแรก อันแรกเป็นทึบเนาะ เราจะเริ่มที่ ห้าสิบ จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ x แล้ว x ก็จะน้อยกว่า หกสิบ เพราะตรงนี้เป็นโปร่ง อ่า เราจะ ถ้าเป็นโปร่งเราจะใส่แค่น้อยกว่าเนาะ อ่า ต่อไป ต่อไป เป็น c C เริ่มที่ C เริ่มที่ หกสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะมันเพราะว่ามันเป็นทึบเนาะ x แล้ว x น้อยกว่า เจ็ดสิบ นั่นเอง x น้อยกว่า เจ็ดสิบ อ่า ต่อไปเป็น d d d เริ่มที่ เออไม่ใช่ d สิ ต่อไปเป็น b อ่า b เริ่มที่ b เริ่มที่ เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ x แล้ว x ก็ต้องน้อยกว่า แปดสิบ เนาะ อ่า ต่อไปเป็น a แล้ว a แล้ว a a เริ่มที่ แปดสิบ อ่า เป็นวงกลมทึบ เป็นวงกลมทึบ เราใส่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x แล้วก็ อ่า จะเห็นว่าตรงนี้เป็นวงกลมทึบเหมือนกัน ก็ต้องใส่น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ไปเนาะ อ่า พอจะเข้าใจไหมครับ การเขียนฟังก์ชันของฟังก์ชันขั้นบันได อ่า ข้อนี้มี f d c b a อ่า ถ้าเป็นจุดทึบเนาะ อันนี้ทบทวน ถ้าเป็นจุดทึบ เราก็ต้องใส่น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แต่ถ้าเป็นโปร่งเราก็ต้องใส่แค่น้อยกว่า อ่า ต่อไปครูมีใบงาน อ่า ใบแบบทดสอบเรื่องฟังก์ชันขั้นบันไดเนาะ เป็น live worksheet เนาะ เราสามารถทำออนไลน์พอเสร็จเห็นคะแนนแล้วก็ส่งครูได้เลย อ่า วิธีเล่นเล่นยังไง เราก็สามารถนำคำตอบมาใส่ในช่องว่างได้เลย คำตอบมาใส่ในช่องว่าง พอเสร็จแล้วก็กด finish เลย แล้วก็จะเห็นคะแนนเนาะ อ่า วันนี้ในเรื่องของฟังก์ชันขั้นบันไดเนาะ เราก็เอาไว้แค่นี้เนาะ อ่า สวัสดีครับ